สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวเข้าไปใน ไอ ดี ไลน์ หรือโทรหาก็ได้นะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Moon คนวันอาทิตย์ในช่วงนี้นะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นะนอนตื่นเช้านอนดึกนะคะ มีความกังวลใจว่าวุ่นใจนะคะ สับสนบางสิ่งบางอย่าง นะคะ บางคนก็เครียดยังเครียดเกี่ยวกับเรื่องของเดิมๆนะคะ คิดเรื่องเก่าๆ คิดเรื่องเดิมๆ คิดเรื่องซ้ำๆนะคะ นะ ขอให้ปล่อยวางนะคะ ดวงของคนวันอาทิตย์กำลังจะมีความโชคดีนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามา จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ The Sun นะคะ แสงสว่างนะคะ นะ ขอให้ อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดเยอะนะคะ ใครที่ว่างงานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ นะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะได้งานที่บริษัทค่อนข้างจะมั่นคง หรือว่ามีชื่อเสียงก็ได้นะคะ นะงานที่ทำอยู่ยังเจมตลาดได้นะคะ เรียกว่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับ เราได้นะคะ นะ The Empress นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ คุณผู้ชายนารีอุปถัมภ์นะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นคุณแม่ภรรยาก็ได้นะคะ ลูกสาวก็ได้นะคะ พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะในช่วงนี้อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์นะคะ กินเยอะทานเยอะนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ ใครที่ตั้งท้อง ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ ดวงเฮงด้วยนะคนวันอาทิตย์นะคะ นะหนึ่งเหรียญเดอะซันนะคะ จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ในช่วงนี้จะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรกับใคร จะประสบผลสำเร็จนะคะ ใครที่กำลังเดินเรื่องเกี่ยวกับการกู้แบงก์กู้ธนาคารอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนนะคะ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือบางคนอาจจะได้รับของขวัญของฝากจากคนในครอบครัวจากคนรักก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครเล่นหุ้นหรือว่าเก็งกำไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็ ยังเป็นความรักที่ดีนะคะมีโอกาสที่จะตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะก็บอกไปแล้วนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดจะพบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนจิตใจดีนะคะ อาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่าน ชีวิตคู่มาก่อนเรียกว่าคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะก็ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะใครที่ เกี่ยวกับการรอคอยเกี่ยวกับด้านของการเงินอยู่นะคะสุขภาพให้ระวังสายตานะคะ นะรวมทั้งการปวดหัวไมเกรนนะคะค่อนข้างจะพักผ่อนน้อยนะคะมึนๆงงงวิงเวียนศีรษะนะคะความดันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะเลขที่บ้านนะคะจะให้โชคให้ลาภ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข แปด เก้า สามนะคะ แปดเก้าสามนะคะ ต่อไปนะคะคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เจ็ดดาบ คนวันจันทร์นะคะในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะ เกี่ยวกับด้านของการงานนะคะใครบางคนก็กำลังเครียดนะคะนะทุกข์ใจนะคะกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะด้านของการเงินนะคะมีโอกาสที่จะต้องเรียกว่าเข้าไปหยิบไปยืมทางการเงินหนี้นอกระบบก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนนะอยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้ก็ได้นะคะ นะการเงินค่อนข้างจะหมุนเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะหมุนติ้วเลยนะสำหรับใครบางคนนะคะ นะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎการกดบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะคะกู้แบงก์กู้ธนาคารก็ได้นะคะ นะมีความกังวลใจว่าวุ่นสับสนอึดอัดใจนะคะนะในช่วงนี้นะคะให้ระวังทางด้านของอารมณ์นะคะ นะมีโอกาสที่จะ อารมณ์ค่อนข้างจะใจร้อนนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะโดยเฉพาะคนที่ทำงานประเภท รวมทีมรวมกลุ่มนะคะในช่วงนี้นะคะเราต้อง อาจจะมีโอกาสมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานก็ได้นะคะเราต้องขอให้เราถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะขอให้เราเงียบนิ่งนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่ถ้าเราดื้อเราไม่ยอมนะคะก็อาจจะมีโอกาสที่จะต้องเรียกว่ามีโอกาสที่จะต้อง มีจุดหักเหเกี่ยวกับด้านของการงานอาจจะต้องออกจากงานอาจจะต้องย้ายงานก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีโอกาสที่จะมีการเดินทางเรียกว่าชีพจรลงเท้าด้วยนะคะ นะอารมณ์ในช่วงนี้ขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนนะคะกลับไปกลับมานะคะ นะส่วนทางด้านของ คนวันจันทร์นะคะใครบางคนอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนปกปิดซ่อนเร้น เกี่ยวกับด้านของการเงินก็ได้นะคะนะหรือบางคนก็อาจจะแอบมี บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เปิดเผยก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะไม่ว่าจะมาประเภทการหยิบยืมทางการเงินนะคะ นะหรืออาจจะ เข้ามา ให้เราค้ำประกันหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่า เราจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะโดนเรียกว่าถ้าด้านการเงินก็อาจจะไม่ได้คืนนะคะนะตัวเราเองก็บางคนนะจะไม่ไหวอยู่แล้วเอาก็อาจจะมีคนมาหยิบมายืมได้ด้วยนะคะได้เหมือนกันนะคะ นะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะในช่วงนี้คนวันจันทร์ถ้ามีใครเข้ามานะคะในช่วงนี้เราก็ต้องดูดีๆเพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะ ไม่เปิดเผยหรือว่าเข้ามาแค่ใครเหงาก็ได้หรืออาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาพัวพันกับเรานะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าไม่จริงใจนะคะ นะส่วนทางด้านของ คนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์คำพูดมีโอกาสที่จะมีปัญหามีโอกาสที่จะมีปากเสียงนะคะนะอารมณ์บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะปวดกระดูกปวดหัวเข่านะคะปวดตาม ตามเนื้อตามตัวนะคะไตกระเพาะปัสสาวะระบบทางเดินหายใจนะคะก็ต้องระวังนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะจริงๆแล้วคนวันจันทร์อยากถูกหวยมากนะคะ ถามว่ามีไหมมีแต่ไม่เยอะนะคะอาจจะไม่คุ้มเสียก็ได้นะคะนะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขเจ็ดสองห้านะคะ เจ็ดสองห้านะคะต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ เจ้าชายไม้เท้า มีดวงเดินทางนะคะในช่วงนี้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานก็ได้นะคะ นักพักผ่อนเยอะๆนะคะพักผ่อนค่อนข้างจะน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆนะคะความดันนะคะก็ต้องระวังบางคนนะคะในช่วงนี้เครียดด้วยนะคะเครียดเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะนะคิดกังวลใจบางสิ่งบางอย่างคิดกลับไปกลับมานะคะหรือบางคนนะกังวลใจเกี่ยวกับอยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะหนังสือสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ถ้าทางด้านของการงานนะคะงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลงานทางด้านบริการนะคะการพูดการติดต่อการเจรจาการสื่อสารโลกออนไลน์นะคะ ส่งผลดีนะคะ น่าจะมีลูกค้า เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะขอให้เน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะคนที่ค้าขายทางโลกออนไลน์นะคะ นะยังเกมตลาดได้อยู่นะคะหรือบางคนอาจจะทำงานเรียกว่าติดกลางค่ำกลางคืนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครบางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเจอการเจอคนหมู่มากนะคะในช่วงนี้นะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ บางคนนะคะเหมือนกับว่าจะมีความกังวลใจนะคะเกี่ยวกับ คนรักเกี่ยวกับคนใน เกี่ยวกับคู่ครองนะคะนะหวาดระแวงนะคะหวาดระแวงคนรักคู่ครองคิดว่าคู่ครองไปมีคนโน้นคนนี้คิดว่าคู่ครองแอบนอกใจนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับปัญหาทางด้านอารมณ์การขัดแย้งคำพูดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้ก็ มีโอกาสที่จะ เจอเจอใครสักคนหรือบางคนอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ เรียกว่าเพิ่งจะเริ่ม รักกัน รู้จักกันนะคะอาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ส่วนทางด้านของการเงินนะคะการเงินรายจ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาได้มาจ่ายไปนะคะรับเข็มขัดรัดเข็มขัดเกี่ยวกับด้านของการเงินด้วยนะคะนะส่วนทางด้านของโชคลาภวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงมากกว่านะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์แปดสองนะคะศูนย์แปดสองนะคะต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะ ราชินีเหรียญคนวันพุธนะคะในช่วงนี้นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะนะจะมีโชครับเงินก้อนใหญ่นะใครที่กำลังรอคอยการเงินอยู่นะคะจะได้รับข่าวดีผู้หญิงผิวขาวบางนะคะจะนำความโชคดีมาให้หรือใครบางคนนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์นะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์จะได้รับข่าวดีนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาเป็นอย่างดีนะคะนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะ นะใครที่ทำงานทางด้านเกี่ยวกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่งผลดีนะคะนะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเจอการเจอคนหมู่มากนะคะนะใครที่ทำงานทางด้านการด้านบริการนะคะก็ ยัง ยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆนะคะแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะนะในช่วงนี้นะคะด้านของความรักนะคะบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวนะคะอยู่กับคุณแม่อยู่กับภรรยาอยู่กับคุณสามีอยู่กับบุตรหลานบริวารนะคะนะค่อนข้างจะ มีความสุขนะคะเกี่ยวกับด้านของครอบครัวนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ นะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะในช่วงนี้นะอาจบางคนอาจจะมีโอกาสเดินทางกลับถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองก็ได้นะบางคนทำงานถ้าทำด้านของการงานนะคะอาจจะขอให้ขายติดกลางช่วงกลางคืนนิดนึงนะคะจะยิ่งขายดีนะคะ นะใครบางคนมีโอกาสที่จะต้องพลัดพรากจากคนรักจากคนในครอบครัวอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอาจจะอยู่คนละจังหวัดอยู่คนละอำเภออยู่คนละประเทศนะคะนะมีหรือใครที่ เป็นโสดนะคะในช่วงนี้มีโอกาสนะคะที่จะได้พบรักพบคนถูกใจนะคะเป็นได้ถึงชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะก็ พักผ่อนค่อนข้างจะน้อยนะคะนะนอนหลับ นอนดึกดึกเดินเดินนะคะบางคนตื่นเช้านอนดึกก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะวิงเวียนศีรษะนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะมึนมึนมึนงงงก็ต้องระวังนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะโชคลาภมีนะคนวันพุธนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สี่ ศูนย์นะคะศูนย์สี่ศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะสวมไม้เท้า The Empress นะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะ นะเรียกว่ามองการไกลนะคะมองไปถึงอนาคตนะคะนะอยากจะเพิ่มงานใหม่หรือว่าหรือว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะงานทางด้านการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์นะคะ นะยังเรียกว่าส่งผลดีนะคะในช่วงนี้นะคะ เนี่ยมีความขวัญความหวังความจินตนาการนะคะเกี่ยวกับด้านของของการงานนะคะสเตรนนะคะต้องเข้มแข็งต้องอดทนต้องมุ่งมั่นต้องต่อสู้นะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่เกินความสามารถของคนวันพฤหัสนะคะจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะบางคนในช่วงนี้นะคะอาจจะมีภาระ หลายๆอย่างเข้ามาให้คนวันพฤหัสต้องแบกต้องรับนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือเกี่ยวกับด้านของครอบครัวนะคะแต่ก็ คนวัน คุณเป็นคนเก่งและก็เป็นคนที่อึดอยู่แล้วนะคะนะไม่หวั่นไม่กลัวนะคะ นะจะทำอะไรรู้สึกละเอียดแล้วก็รอบคอบมากขึ้นนะคะบางคนคิดอยากจะไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะหรือบางคนอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าถ้ามองโดยภาพรวมนะคะคนวันพฤหัสนะคะ ก็ ด้านการงานการเงินก็ยังการงานก็ยังเกมตลาดได้อยู่ยังมีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะคะยังเรียกว่ายังมีลูกค้าเก่าๆ ใหม่ๆพูดถึงกล่าวถึงนะคะนะการเงินก็ยังไม่ยังได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วคุณผู้หญิงก็อาจจะ ค่อนข้างจะข่มคนรักข่มคู่ครองนิดนึงนะคะก็ลดลงมานะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสด บางคนก็เรียกว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวอยู่คนเดียวได้ช่างเลือกนะคะอารมณ์ในช่วงนี้ก็ เรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงนะคะกลับไปกลับมานะคะบางอารมณ์ก็ อยากจะอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากจะมีคู่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายนะคะในช่วงนี้นะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะวันนี้ไม่โดดเด่นนะคะจะได้จากน้ำพักน้ำแรงจะได้จากการงานมากกว่านะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขสอง สอง แปดนะคะสองสองแปดนะคะต่อไปนะคะคนวันศุกร์ The Magician นะคะ ราชินีไม้เท้า การงานนะคะของคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะมั่นคงนะคะการงานมั่นคงอาจบางคนอาจจะ คิดอยากจะเริ่มต้นงานใหม่ทำสิ่งใหม่ๆหรือว่าต่อยอดธุรกิจก็ได้นะคะนักงานทางด้านโลกออนไลน์โลกโซเชียลการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะส่งผลดีนะคะในช่วงนี้ขอให้ยิ่งเน้นไลฟ์สดหน่อยนะคะยิ่งดีนะคะจะมีลูกค้าเก่าๆใหม่ๆแวะเวียนเข้ามาตลอดนะคะนะบางคนนะกำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้กับตัวเองนะคะมีมีเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับคนนั้นคนนี้ได้ดีนะคะนะเป็นหมอดูนะบางคนนะคะ ค่อนข้างจะซิกเส้นลางสังหรณ์นะคะค่อนข้างจะแม่นยำนะคะนะเป็นคนช่างช่างพูดช่างเจรจาช่างสื่อสารนะคะมีดวงเดินทางนะคะอาจจะเรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะ นะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะการงาน บางคนนะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่คนว่างงานตกงานก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ นะในช่วงนี้นะคะจะจะพูดจะคุยจะติดต่อเกี่ยวกับด้านของการงานจะประสบผลสำเร็จนะคะการเงินนะคะได้เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่ก็มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่ก็มานะคะแต่รายจ่ายก็เยอะนะเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันนะคะต้องรัดเข็มขัดเกี่ยวกับด้านของการเงินด้วยนะคะ สุขภาพนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะระบบทางเดินหายใจนะคะปวดแขนนะคะนะบางคนนะคะ กระเพาะอา ไตนะคะกระเพาะอาหาร นะคะเรียกว่ากรดไหลย้อนด้วยนะคะต้องต้องต้องดูแลเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะความรักนะคะคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะคะ นะอาจจะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็อยากอยู่คนเดียวบางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภโชคลาภมีนะคนวันศุกร์นะคะจะได้จาก หมายเลขโทรศัพท์นะคะรวมทั้งได้จากหมอดูด้วยนะคะ เลขมงคลนะคะจากไพ่ยิปซีมีเลขหนึ่ง ศูนย์สี่นะคะหนึ่งศูนย์สี่นะคะต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ อัศวินไม้เท้า สี่เหรียญคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะมีดวงเดินทางนะคะนะอาจจะขึ้นเหนือล่องใต้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับด้านของการงานก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ออกนอกพื้นที่อาจจะอยู่ในพื้นที่หรือว่าวิ่งรอกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะด้านของการเงินนะคะรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์นะคะไม่อยากจะใช้อะไรในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะคะนะทั้งเหยียบทั้งกอดนะคะในช่วงนี้นะคะการงานนะคะมีความละเอียดมีความรอบคอบมากขึ้นนะคะนะจะทำอะไรในช่วงนี้คนวันเสาร์รู้สึกว่าจะละเอียดนะคะนะคิดทบทวนหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างบางคนคิดอยากจะไปวัดนะคะไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมหรือบางคนอาจจะสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะแต่จะเป็นข่าวดีนะคะใครที่ มีเลี้ยงกุมารไว้ในบ้านนะคะก็ ดูแลนะคะ นะ กุมารนะคะที่เรามีอยู่นะคะจะให้โชคให้ลาภด้วยนะคะ นะมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับศาสนาการทำบุญนะคะการให้ทานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาดีนะคะในช่วงนี้ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นหรืออาจจะ เจอหมอดีก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นะในช่วงนี้การงานผู้หลักผู้ใหญ่นะคะลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆก็แวะเวียนเข้ามานะคะยังแจมตลาดได้อยู่นะคะส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะๆนะคะสายตานะคะก็ต้องระวังนะคะนะสายตารวมทั้งปวดแขนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะคนที่เป็นโสดนะคะในช่วงนี้ก็จะหมกมุ่นกับเรื่องการงานการเงินมากกว่านะคะนะยังอยากจะปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวนะคะส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะให้ทำบุญนะคะทำบุญแล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ นะเลขมงคล เอาเลขจากเซียมซีนะคะมาเสี่ยงได้นะคะนะหรืออาจจะ ได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็ได้นะคะนะจะให้โชคให้ลาภกับเราได้ด้วยนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะเลข มีเลขศูนย์สี่เก้านะคะศูนย์สี่เก้านะคะนี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ